อะไรก็เกิดขึ้นได้ ดราม่าน้ำเน่ายังครองใจ เปิดเรตติ้งหงส์ฟ้า พากานต์โอ๊ตแจ้งเกิดล้มละครหลังข่าวเรียบ ปังรัวๆสำหรับละครหงส์ฟ้า แนวดราม่าเข้มข้นจากค่ายกันตนา จับคู่หนุ่มโอ๊ต ชาคริต ขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวครั้งแรก ประกบกานต์ ณัฐชา นางเอกป้ายแดง ดีกรีไทยซุปเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ ที่งานนี้ได้รับเสียงชื่นชมสนั่นโซเชียลทีเดียว เนื้อเรื่องชวนติดตาม แนวดราม่าน้ำเน่า ยุงชุมนี่แหละ ที่เป็นเสน่ห์ครองใจแฟนจอแก้วได้เป็นอย่างดี ในทุกตอน ล่าสุดเรตติ้งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปังไม่ไหวแล้ว สูงถึง หกจุดศูนย์ ซึ่งก็เท่ากับว่าสูงสุดที่เคยออกอากาศมา ก็เท่ากับว่ายืนหนึ่งครองแชมป์ละครหลังข่าว และละครเย็นของล็อตล่าสุดที่ออนแอร์อยู่แบบราบคาบ โอ๊ต ชาคริตบุญสิงห์เปิดใจสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับละครหงส์ฟ้า ตัวผมเองยังตื่นเต้นอยู่เลย คือตื่นเต้นมาตั้งแต่ละครออกอากาศจนกระทั่งวันนี้ ซึ่งเรื่องราวของละครตอนนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นมากๆ เพราะใกล้บทสรุปเข้าไปทุกทีแล้ว นอกจากความตื่นเต้น ผมก็รู้สึกใจหายเหมือนกันครับ เพราะเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกที่ผมได้ขึ้นมาเป็นพระเอก เป็นละครที่ทำให้มีคนรู้จักผมมากขึ้น อย่างเวลาไปไหนเจอกับแฟนๆ ทุกคนก็จะเรียกผมตามชื่อในละครเลย ว่ามานพ มันเป็นความรู้สึกที่คงโหวงเหมือนกันครับ ถ้าละครจบ เพราะละครหงส์ฟ้าสำหรับผมเป็นมากกว่าผลงานนะครับ เพราะเป็นการทำงานละครเรื่องนี้ทำให้ผมมีครอบครัวเพิ่มขึ้น ทางเพื่อนนักแสดง ทีมงาน ทุกคน take care กันดีมาก มันเลยกลายเป็นความผูกพันที่มากกว่าการทำงาน อย่างตอนที่ละครออกอากาศทุกวันก็จะมาคุยกันในไลน์กลุ่ม แล้วละครเรื่องนี้ให้ประสบการณ์การแสดงของผมเพิ่มขึ้นเยอะมาก ผมตั้งใจและเต็มที่กับทุกฉากที่เล่น ทำให้ผมได้เรียนรู้ด้านการแสดง ได้เทคนิคในการแสดงเพิ่มขึ้นเยอะมากครับ ผมอยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้แสดงละครเรื่องนี้ อยากขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกคนที่เอ็นดู และคอยให้คำแนะนำเรื่องการทำงานกับผมมาตลอด และขอขอบคุณแฟนละครทุกคนมากครับ ที่ติดตามผลงานของผมเป็นกำลังใจให้ ผมสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานชิ้นต่อๆไปอย่างเต็มที่ครับ วันนี้ผมอยากฝากให้ทุกคนติดตามละครหงส์ฟ้าในสัปดาห์สุดท้าย มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เพราะยังมีอีกหลายปมเลยที่ยังคงต้องเอาใจช่วยทั้งเรื่องที่ว่าเมื่อมานพรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วหงส์ฟ้าเป็นใคร